สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า Z300 นะนี่นะครับ สภาพรถสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ Z300 คันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 นะ เลขไมล์เพียง 10,000 กิโลเท่านั้นนะครับนี่สภาพสวยเลยนะฮะนี่ใครกำลังหาอยู่นะครับ Z300 นะเซลเอ็กบอกเลยว่าลองมาดูคันนี้นะครับ สภาพมาสวยจริงๆนะฮะนี่ท่อแต่งนะครับนี่นะฮะท้ายสั้นแต่งมีให้นะครับนี่สภาพโดยรวมสวยนะครับ ถังสวยๆเลยไม่มีบุบนะครับ ไม่มีบุบเลยถังนะฮะเดี๋ยวยังไงเซลเอ็กฝากช่องทางการติดต่อไว้ในคอมเมนต์นะครับ ติดต่อเซลเอ็กเข้ามาได้เลย จะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ